สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
เอ้า
จอดจอดจอดถามอีพ่อกันเด้อ
ทำยัง
สิไปใส่กันพี่น้อง
สบายด
แต่เช้าแต่เสียว
ี โอ้เมาตก
หาวหันพี่น้องเป็นลูกสาวนา บุกน้ำผู้หาวนี่เด้บ่ จักหาวบ่หาวเลยพี่น้อง มันก็ต้อง เฮ็ดต้องทำ ป่าบรรยากาศชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง จอดก่อนจอดก่อน
อืม
ปักกกแหกนาพี่น้องสิไปปักกกแหกนาปกตินะ ว่าสิไปไถหูดจักให้หนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะ แบบเฮาปักกกแหกนาเด้
คือ บ่ได้พักเวียกครับ
สิบ่ได้พักเวียกซ้ำพี่น้องเอ้ย
ครับกลางเว้นครับ
ก็สิไปเอาอันมักจกขุดเอา ปักกกแหกไว้ประสะ ถ้าเบิ่งพี่น้องตาจ้อยสิปักกกแหกนาเป็นบ่ <laughs> มีแต่ผู้เว้าบ่เป็น อัดลำโพงมันไว้อยู่พี่น้องเสียงยังเข้าอยู่เนาะ ฝนก็ตกเมื่อคืนหากบ่แห้งพี่น้อง แบบว่า กล้าก็คนกับผู้เอาก็เอาผู้บ่เอาก็บ่พี่น้อง เพราะว่าย้านฝนมันขาดช่วงมันเขาก็บ่งามเนาะ เพราะว่าฝนมันสิการเดือนเจ็ดกับเดือนแปดพี่น้อง ตามเขาเจ้าว่าเฮาอั่น จักสิเอาตอนใดยังบ่รู้พี่น้องรอติดตามไปโลด โอ้เห็นให้หน้าก็ขาลอยแล้วเว้ย <laughs> นี่เด้พี่น้องแม่นเบิดแล้วซุมนี้จนฮอดเที่ยงเขา ท่านได้มาปรุงข้าวหวานซ้ำ ข้าวสุกไปแล้วค่อยจังมาปรุง
ให้นี่ก็ได้ติให้ได้ก็ได้ติ
เออนะบ่ต้องขี่รถเข้าเด้อ ไผมาขุดจิโร่แต่เช้าแท้
ไหน
เด้ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วโอ้ยน้ำก็สิมาเป็นตา อยากอ้วกแท้เฮ้ย
นั่งข้างล่างเลย
หาจก แบกจกสำนี้ก็เจ็บบ่าแล้วโอ้ยลูกสาวนาอีหยังเด้ <laughs> ขี้กระตือแท้
ให้ขุดจิรอแต่เช้าแท้
จักละ พี่มาปรากฏแหกอยู่
ให้นี่เลยได้
ฮะ
ให้นี่เลยได้
โห
แม่นเลยว่านี่ก็
แม่นอยู่ หาก มาเลือกให้มึงดูผมบ่พอเพิ่น มาทำไมเลือกให้อีกได้ อย่าไปซับตีเอาเลย
โอ้ย
โอ้ยอันนี้กันเนาะ คันซับตัวนั้นกับปักตัวนั้นลงไป ไป
ตัวนี้บ่ พาไปเลือกให้ผม
บอ
อืมไปรถ
ไปซับแล้วก็ไปปักโกให้ตัวนั้นโลดไป หัว ว้าวผู้ซับผู้สิปักกกแหกหน้านะ
ว่าไม่ได้เลย
ห่วยว้าวไปได้ก็ว้าวเลย ขุดแจขุดแจเข็ดขุดเครื่องสิขุดแจ ในนั่นบ่ขุดแจหน้านะโอ้ย
เด้อมื้อนี้มื้อสันวันดี
ก็ทั้งทั้งขุดทั้งว้าว
มื้อนี้มื้อสันมื้อดีเด้อ
แจบ่นะเฮ้ย
อ้าว
จักบาทละขุดนะ
สี่
เอาเบื้องละเจ็ดบาท
มือดีมืองามเด้อ
ไปเจนั่น ปักกกแหกแหกกกแหกหน้า เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเหตุให้ คำให้คุณ คำคุณนูนขึ้น
บ่ตื่นเด้อให้คำคูณให้คำคูณอยู่ เด้อให้ได้ข้าวหลายๆ อ่า
อืมไปนับโอ้ย บาทที่หนึ่งจะอีหยังแล้วมันมีคำเว่าของอีโฟน
ได้ได้เลย
จักว่านั้นได้แล้ว เออ มือดีมืองามมือสั้นวันดีปักกุกแหกหายกุกแหกหน้า ให้โชคให้มาน่ะได้เขาได้น้ำ เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเฮ็ดนาเฮ็ดนาเด้อ สี่แจแล้วก็ขุดกลางพี่น้อง บัตรที่หนึ่ง เขางามบัตรที่สองเขาลาย บัตรที่สามเต็มเหล้า บัตรที่สี่เหลือเงียบัตรที่ห้าเหลือกิน บัตรที่หกได้ขาย บัตรที่เจ็ดร่ำรวย
กลางก็เจ็ดบ่
<laughs> เออ เขา อ้าว กินมาบกจกบ่ลงเด้อผู้แหละเรือทองเรือใส เต็มเหล้าเต็มเงีย กินมาบกจกบ่ลง มื้อสันวันดี
อ้าว
เฮ็ดหยังกะฟื้นกะฟู
ผมพูดให้ปีนี้เป็นปีแรกให้ <laughs> ที่เฮ็ดนา ด้วยตัวเองและออก
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเที่ยงหน้านี่ก็โอเค
เองหน้าเออมื้ออื่นก็สิมาแปลงมาแปลง
มันแปลงเฮ็ดอันนี้
เอาไม้มาตอกใส่ซื้อเนาะ
อืม มันแล้วเราจังแปลงก็ได้นะไถหุดหอกหุดไห้หน้ามันแล้ว เถียงกับพออยู่พอเศร้าอยู่ได้พี่น้อง กับมันใกล้กันแน่ หักเสียแต่น้ำใสและน้ำใสผู้เฮาไปหาบอยู่ผู้แล้วมาใส่อยู่เทียงเขาเจ้า ไปหาบต้องมีขู่ได้เอ้ย มีขู่มีแม่คานเอาไว้หาบน้ำใส่ ที่ไปหิวตลอดตลอดมาบ่ได้ได้ แต่ในเมื่ออัน เว้านำผู้เจ้าเขาเจ้าคักแน่ได้มีแต่แชทถาม แล้วก็ตกลงกันผ่านโทรศัพท์สิยังสิมาหาผู้เจ้าเราอีกอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ให้เห็น ไม่ยากดอก ใกล้น้องก็ได้น้องกับพ่อสิได้หว่านกะซื่อๆหั่นแหละ บัดดำน่ะมันบ่ได้อันนั้นดอก ต้นไม้บ่หลายเนาะเฮ้ยเนาะ ผู้กกกระทันฮอดบ่อนเขาเจ้าขุดอัน จิโหลได้พี่น้องผู้คือสิแม่นผู้แหละลักแดนสุดผู้ ไปผู้โอ้ ว่าบ่หลายก็หลายเติบได้เอ้ย หาได้ มึงรู้ผู้คุมจิโหล ได้ห่มต้นกระทันบักคักพี่น้อง กำลังสิปลูกดอกกอใหม่พี่น้อง สิปลูกดอกกอใหม่ ซื้อเครื่องใส่ทุกอย่างพี่น้อง เตา แบบ ซ้ำออกครัวใหม่พี่น้อง ซ้ำออกครัวใหม่เลย คือแม่นว่า คือมันเฮือนแล้วเนาะเนาะแล้วเขาเฮาก็ออกเฮือนเลยเนาะ เฮือนบ่แล้วก็ คือเก่าพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเขานี่ เฮือนแล้วแล้วเขาเฮาก็ขึ้นอยู่เฮือนเฮือนเฮาเองแล้วก็ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนเฮาเองออกเฮือนเลยพี่น้องเฮือนบ่แล้วก็ เฮ็ดหน้าต่างก็เมืองอยู่เมืองกินนำกันคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง หลายคู่หลายคนคือเก่าเนาะ ซื้อเบิดแล้วบัดนี้พริกเกลือแป้งนัว ซื้อเองออกเองเบิดพี่น้อง ยืนโดยลำแข้งตนเองพี่น้องเอ้ยฟังคัน เอาคำสั้นๆแต่มีความหมายเนาะยืนด้วยลำแข้งตนเองบัดนี้นะ ลองเบิ่งจักตั้งพี่น้องแต่เก่าก็มีพ่อแม่ค้ำ เรื่องเฮ็ดนาดอกพี่น้องเรื่องอื่นก็ ค้ำให้อยู่เอาลูกเอาเต้า เงินค้ำก็อยู่นำกันก็ ใส่ อันนั้นอยู่ดอกพี่น้องใส่ถุงไผถุงมันคือกันเนาะ แต่ว่าทอดแต่กินอยู่นำกันซื่อๆพี่น้อง ขอไผครัวมันไผก็ยังบ่มีหั่นแหละ ไผก็ยังบ่มีก็ยัง อยู่นำ พ่อนำแม่อยู่อยู่ยังห่มยังอยู่ในโซนอยู่ในห่มเดียวกันเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ มีบ่มีก็สิเริ่มแล้วบัดนี้ไผก็สิ แยกตัวไผตัวมันบัดนี้พี่น้อง ว่าบ่เป็นเนาะ ฮอดถึงขั้นนี้แล้วพี่น้อง ไผก็มีครอบไผครอบมัน ตนเป็นที่เพิ่นแห่งตนพี่น้อง แบบว่าถึงสิออกไปอยู่เรือนไผเรือนมันก็แบบว่าเฮาจั่งส่งจั่งยื่นพ่อแม่คันเฮาอยู่นี่ก็ยังเปลืองเพิ่นคือเก่าได้พี่น้อง แต่บัดนี้เฮาออกไปแล้วได้บ่ได้เฮาก็ได้ส่งได้ยื่นบัดนี้พี่น้อง อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้า
ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
เด้อ
ทั้งอยากเฮ็ดเวียกทั้งอยากอันเฮ็ดนาปีนี้รอดบ่รอดก็ให้มันรู้ไปพี่น้อง
ไปดักไปเดึกมาดื่นตื่นเช้า
อืมไปดึกมาดื่นตื่นเช้า
ตื่นเช้า
ติดตามให้กำลังใจพี่น้อง
เออกำลังใจบ่จักสิรอดบ่รอดปีนี้เป็น
อ่า
เป็นปีที่ท้าทายที่สุดของบ่าวจ้อย <laughs> กลางเฮ็ดเวียกก็ตั้งกลางเว็นตั้งตั้งกลางเว็นกลางคืนสลับสับเปลี่ยนกันไป
เพื่อความอยากได้เนาะ
เพื่อความอยากได้เพื่อความอยู่รอดเพื่อความมันคิดเห็นลูกหั้นแหละพี่น้องก็สิก็แน่สิบ่เฮ็ดบ่สร้างผัดลูกเด้ซะกิสิกินอยู่แต่ละมื้อกินขนม
เฮาก็ เฮาเป็นผู้นำครอบครัวเนาะ พี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้พอได้เงินซื้อปุ๋ยพี่น้อง <laughs> พอได้เงินซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันพี่น้อง ขอให้มันอันบ่หลายก็ให้มันตัดยอดคุเดือนคุเดือนก็ใครได้พี่น้องเอ้ยพอได้มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันคือเว้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะอำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อไป